ขายของออนไลน์ สร้างเพจใหม่ หรือใช้เพจเก่าที่มีฐานลูกค้ามีคนไลค์คนกดติดตามอยู่แล้ว อันไหนดีกว่ากัน ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ ตึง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 อ่ะ สวัสดีครับบอม SJ88 Studio กูแนะนำอะไรทุกคลิปเลยวะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการสร้างเพจใหม่ กับการใช้เพจเดิมที่มีอยู่แล้ว ถ้าเราจะเริ่มขายของออนไลน์ยังไงมันดีกว่ากันกูพูดไปแล้วกูพูดซ้ำจะมีอะไรกูง่วงนอนกูหิวข้าวอ่ะแล้วมาดูก่อน อันนี้ คลิปนี้สืบเนื่องจากผมเห็นผมสไลด์หน้าฟีดเห็นแล้วก็มีคนถะโพสต์อยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเออผมก็ไม่ได้ไปตอบในกลุ่มนั้นหรอกแต่ผมก็จะมาตอบในคลิปเพราะมันไม่ใช่กลุ่มของผมไอ้กลุ่มนั้นน่ะแต่มันก็เป็นคำถามที่โอเคอยู่นะนี่ดูเสื้อกูสวยปะลายตาเลยมันมีคำถามอยู่ที่ว่า สร้างเพจใหม่ ดีไหมหรือใช้เพจที่มีคนไลค์อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะเป็นคำถามที่โอเคอยู่นะเออเพราะว่าจะสร้างเพจใหม่ แม่งก็เสียดายยอดไลค์แสนเอ้ยหมื่นหนึ่งหรือ จะใช้ยอดแสนเนี่ยแสนหนึ่งยิง ถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวกับเพจเขาจะซื้อของเราไหมเออ อันนี้น่าสนใจ อ่ะมาดูก่อนว่า มาดูก่อนว่าหลักการ Facebook ทำงานยังไง คือเพจเก่าของคุณต้องถามว่าที่คนไลค์หมื่นหนึ่งอะต้องดูปฏิสัมพันธ์ของของอะไรวะ ของลูกเพจที่มากดถูกใจเว้ย คือถ้าเกิดเป็นเพจเกี่ยวกับแชร์นู่นแชร์นี่หรือแชร์เรื่องราวอะไรที่มันมันเป็นเรื่องที่พูดต่อได้อะเออ อย่างนั้นอะกูแนะนำให้สร้างให้สร้างเพจเก่าเว้ย ก็คือก็ก็โพสโพสไปเว้ย อันนี้คือเขาเรียกการการเนียนขายของ อย่างเช่นสมมุติการแชร์ how to เออ อย่างเช่นที่ล่าสุดกูแชร์อะไรวะเนี่ยกูยังแชร์เลย การทำไอติมในยาคูคือเอายาเอาไม้มาเสียบขวดยาคูแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตแล้วก็เอามีดให้มันแข็งเป๊กแล้วก็กรีดแล้วก็จะได้ไอไอติมรูปขวดยาคูรสยาคูอย่างอร่อย เนี่ย คือถ้าเกิดเป็นเพจแนวเนี้ย ไม่ต้องสร้างใหม่เออในความคิดกูนะไม่ต้องสร้างใหม่เว้ยเพราะว่าเพจแนวเนี้ย มันเป็นเพจที่มีแนวปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ยังไง คือคนเห็นแล้วหนึ่งต้องแชร์นี่แชร์ หรือบางคนไม่แชร์ก็แท็กเพื่อนมา แท็กเพื่อนมาเฮ้ยไอสัตว์ทำกินกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเพจถ้าเกิดทำเพจแนวนี้นะในความคิดผมว่าเราไม่ต้องสร้างใหม่ แต่ถ้าเกิดเราจะขายอะไรเราเราไม่ต้องขายโดยตรง เราเป็นบทความบทความแล้วก็แนบการขายข้างหลัง แบบกูนี่แบบกู เห็นป่ะว่าทุกๆคลิป ผมพูดพูดไปแล้วบางครั้งผมก็มีแบบมีการค้าแทรกซ้อนแบบอ่าบอทข้าวเจ้าใต้คลิปอ่าไอ้ไอ้สมัครบอทข้าวเจ้าใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็ขายเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นการแทรกซ้อนไปในคลิป แล้วก็บอกว่าเอ้ยสมัครอันนี้แล้วมันดียังไงบอทข้าวเจ้า สมัครกับกูถูกกว่าเว็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ช่วยในการปิดการขายได้ในกรณีที่ลูกค้า ให้ชื่อที่อยู่มาแล้วเออ บางครั้งแม่งมันไม่มีคนตอบ ถ้าเกิดให้ชื่อที่อยู่มาใช้บอทเขาเจ้าตอบเลยว่ารับออเดอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะเป็นการแฝงการขายทำอย่างนี้ดีกว่า เพราะคิดดูดิถ้าเกิดกูไปสร้างเพจ สร้างเพจอันนั้นอะ สร้างเพจเป็นเพจแบบ บอทเขาเจ้าบอท Facebook แล้วก็เพจนั้นมีแต่การขาย คนเข้ามาคนก็จะแบบโอ้ยเฮียแม่งกูไม่ซื้อ คนเขาเห็นขาย เขาไม่ซื้อเขาก็จะไม่ดู กูไม่ซื้อ กูจะไม่ซื้อกูก็ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย เพจนั้นมันก็จะแบบ ไม่ได้นั้นนะเออ แต่การที่เราแบบเขาเรียกว่าเนียนขายโฆษณาแฝงเออ โฆษณาแฝงอะโอกาสซื้อมันเยอะกว่าเออ เนี่ยบอทเขาเจ้าใต้คลิปนะสัส เพราะว่า ไม่รู้อะคือคนคนเขาก็จะติดตามเนื้อหาหลักเรา แล้วเขาก็จะติดตามเนื้อหาหลักเราไปเรื่อยๆ มันก็จะมีโฆษณาสักวิสองวิเขาก็รับได้ พูดบ่อยๆแม่งเดี๋ยวก็ซื้อกันเองแหละไอ้แค่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณนี้ไว้ถ้าเกิดเพจมียอดไลค์อยู่แล้ว เราก็ต้องทำคอนเทนต์เดิม แล้วก็หาของมาขาย อันนี้ในความคิดของกูนะ ส่วนถ้าเกิด ถ้าเกิดมึงจะเอาเพจหมื่นไลค์มาโพสต์ขายนู่นขายนี่ เลิกคิด หรือมึงไปซื้อเพจหมื่นไลค์แสนไลค์มาโพสต์ เลิกคิด เพราะว่า Facebook ปัจจุบันน่ะ มึงเคยได้ยินคำว่าปิดกั้นการมองเห็นปะเออ นี่แหละของจริง มึงไปดูคลิปปิดกั้นการมองเห็น Facebook ที่กูโพสต์ไว้ ขี้เกียจหา เดี๋ยวกูเอามาใส่ให้ใต้คลิปเออ คลิปปิดกั้นการมองเห็น หลักการทำงานของ Facebook เว้ย คือถ้าเกิดมึงสร้างเพจมาปะ แล้วมึงโพสต์แต่ขายขายขายอะ Facebook มันจะไม่นำส่งอันนั้น เพราะว่ามันดู มึงคิดดูดิสังคมที่แม่ง สังคมที่แม่งมีแต่ขายขายขายเต็มหน้าฟีด มันจะน่าดูขนาดไหน เหมือนเหมือนเหมือนไลน์เออ เหมือนไอ้หน้าฟีดในไลน์อะแม่งมีแต่ขายขายขายอย่างเงี้ย มันไม่น่าอันนั้นอะ Facebook มันก็จะเลือกนำส่งเฉพาะ เนื้อหาที่แม่งเป็น ให้มันเป็นประเด็นคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างเช่นหน้าเพจกูอย่างเงี้ย ไปดูคลิปปิดกั้นการมองเห็น กูก็ลอง test ดูแล้ว ถ้าเกิดกูสร้างประเด็นไว้มาคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้อะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีคนการเกิดการเม้น และการเม้นนี่มันก็ดูด้วยนะ เม้นที่แตกต่าง อ่า เม้นที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ย มันจะมองว่าเม้นนั้นเป็นเม้นมีคุณค่า มันก็จะเอาขึ้นหน้าฟีด คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมันก็จะเห็น แต่ถ้าเกิด โพสต์ไหนมีคำว่าขาย มีคำว่าแบบราคา มีคำว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจับได้ว่าแม่งมันเป็นการขาย เฟซไอ้นั้นนะมันก็จะไม่เด้งหน้าฟีดมากสักเท่าไหร่ มันอาจจะเด้งเฉพาะคนที่แบบว่า see first เห็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ต้องเราจะทำอะไรก็ต้องรู้หลักการเว้ย คือ Facebook อะนะมันมันไม่ค่อยนำส่งเนื้อหาที่แม่งเกี่ยวกับการขายสักเท่าไหร่อ่ะเออ มันจะนำส่งเนื้อหาที่แม่งเป็นประโยชน์ ฉะนั้นนะก็อย่างที่บอกอ่ะเราถ้าเกิดสมมติเราทำเป็นรูปคอนเทนต์แนวรูปอ่ะเออคอนเทนต์แนวรูปเราก็ทำรูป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 ไปเอออ่ะขั้นตอนที่หนึ่งเอาไม้มาเสียบขั้นตอนที่สองแช่ช่องฟิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันสุดท้ายเราก็แบบเป็นแบบสปอนเซอร์แกล้งเป็นแบบสปอนเซอร์อ่ะ ท่านใดสนใจกระโปรงทรงเอไว้ใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็สั่งซื้อได้ใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบสปอนเซอร์เพราะว่าคนเข้ามาดูสักหมื่นคน อาจจะซื้อสักสิบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดสมมติ มึงไปโพสต์ขายเลยต่อให้คนมึงมีคนไลค์เป็นหมื่นอ่ะโพสต์นั้นมันไม่มันไม่ได้เข้าถึงคนเว้ยเออ ฉะนั้นน่ะ ต้องถามว่าเพจใหม่ เพจใหม่ที่ ที่อันนั้นอ่ะ ไอ้เพจที่จะมายิงอ่ะ ไอ้ฐานคนเก่ามันเป็นยังไงถ้าฐานคนเก่ามันเป็นคนที่ซื้ออยู่แล้วก็ก็ยิงเลยแต่ถ้าเกิดฐานเป็นคนเก่าเป็นคนที่แค่เสพข้อมูลแล้วมึงจะทำเพจขายโดยเฉพาะมึงอย่า เพราะว่า Facebook มันจะมีการเลือกเปอร์เซ็นต์การนำส่งเว้ย สมมติ สมมติมีคนไลค์สักร้อยคน มันอาจจะนำส่งห้าสิบคนให้มองเห็นอ่ะ เออเยอะเกินร้อยคนมันอาจจะนำส่งห้าคนให้มองเห็น แน่นอนถ้าสมมติเราเป็นเพจใหม่แล้วมันมีคนไลค์ร้อยคนมันนำส่งไปห้าคนห้าคนนั้นน่ะคนที่ไลค์คือคนที่ซื้อเพราะอย่าลืมว่าเราอันนี้กลับมาโลกของการสร้างเพจใหม่นะเราสร้างเพจใหม่อ่ะสมมติมีคนไลค์ร้อยคน มีส่งไลค์ร้อยคน แล้วสมมุติเวลาเราโพสอะไรไปป่ะมันก็จะเลือกสุ่มนำส่งสักห้าคนไอ้ร้อยคนที่ไลค์อ่ะเป็นร้อยคนที่แม่งซื้อเพราะว่าเราโพสต์ขายสินค้ามันไลค์แสดงว่ามันถูกใจเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไลค์ โพสต์มีคนไลค์ร้อยคนแล้วเรานำส่ง แล้ว Facebook มันนำส่งไปห้าคนโอกาสขายได้ก็ยังมีถูกปะเพราะว่าไอ้ร้อยคนนั้นมันเป็นคนที่แม่งซื้อหรือ ชอบซื้อ ฉะนั้นนะสร้างเพจใหม่ ดีกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติ เพจมึงมีคนไลค์หมื่นคนใช่ปะเพจมึงมีคนไลค์หมื่นคน แล้ว แล้วมึงโพสต์ขายของอย่างเงี้ย Facebook มันนำส่งสักหนึ่งร้อยคนหรือห้าร้อยคนอ่ะ แต่ห้าร้อยคนนั้นมันเป็นห้าร้อยคนที่ไม่มีการซื้ออยู่แล้วมันเป็นพวกเสพข้อมูลอย่างเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์เห็นปะ มันก็ต้องดูชั่งใจไงว่าไอ้เพจนั้นน่ะคุณคุณเนื้อหาเดิมมันทำเป็นเนื้อหายังไงถ้าเนื้อหาเดิมคุณเป็นการขายของอยู่แล้ว แล้วเนื้อหาใหม่แม่งก็ จะขายของ ก็ใช้เพจเดิมไปเลย อันนี้เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็ยังมีคนที่ไลค์เผื่อยังก็ยังเผื่อฟลุกยิงไปหาคนที่เคยไลฟ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเนื้อหาเดิม มันไม่ได้เป็นการขายของ แล้วคุณจะเอาเพจเดิมมาทำขายของผมแนะนำสร้างเพจใหม่เหอะไอสัตว์ แต่ถ้าเกิดเนื้อหาเพจเดิมมันเป็นเนื้อหาแชร์ความรู้หรือแชร์ เป็นเพจพูดคุยแต่ก็แฝงขายถ้าเกิดคุณจะทำแนวนั้นต่อไปก็ผมก็ว่าโอเคนะเออ อันนี้คงจะเป็นแนวทางนะว่าแบบมีเพจเดิมสร้างใหม่หรืออันเดิมดีกว่าอ่ะสำหรับคลิปนี้มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกแต่ผมพูดมาจากความรู้สึกเสียว <laughs> จังไรชิบหาย ผมผมพูดมาจากสิ่งที่พบเจอเออ แล้วก็เป็นแนวทาง ไม่ต้องเชื่อก็ได้ไอ้เหี้ย เรื่องของมึง แต่แต่ผมคิดว่ามันเป็นประมาณนี้เออ เป็นแนวทางสำหรับคนที่ เอาไปคิด เอาไปคิดต่อ จะจะทำยังไงดี จะสร้างใหม่หรือใช้อันเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ Facebook มันทำงานประมาณเนี้ยเออ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้อ่ะสำหรับเสาร์นี้นะครับ เสาร์นี้ผมจะ มีคลิปอะไรวะ คลิป คลิปที่อะไรวะ รีวิวการขายเสื้อผ้าไอ้เหี้ย กูขายเสื้อผ้า เป็นแบบรีวิวแบบละเอียดเลย ก็เดี๋ยวทำ เสาร์นี้เจอกัน ส่วนวันอาทิตย์ เออเออถามหน่อยมึง วันเสาร์ว่าจะลงคลิปอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติบางอาทิตย์มันมีสองคลิปอย่างเงี้ย จะให้ลงวันไหนมาตอบกูกันหน่อยดิ จะให้ลงวันศุกร์ตอน วันศุกร์ตอนสักสองทุ่มอ่ะมีสามช้อยนะ วันถูกวันศุกร์ตอนสองทุ่มครึ่งเวลาเดิม หรือวันศุกร์ตอนสี่ทุ่มครึ่ง หรือวันอาทิตย์ตอนสองทุ่มครึ่งจะให้ลงเวลาไหนเลือกมาเวลาหนึ่ง ศุกร์สองทุ่มครึ่งศุกร์สี่ทุ่มครึ่งหรือวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งอ่ะจะได้ลงถูกเผื่อบางอาทิตย์มันมีสองคลิป อย่างอาทิตย์นี้มีสองคลิปจะได้เลือกลงถูก คลิปแรกทำเสร็จแล้ว มือใหม่ รวมคำถามมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย จะได้ลงถูกไง แต่กูว่ามึงจะเลือกวันศุกร์กันแต่กูไม่รู้ว่ามึงจะเลือกกี่โมงจะได้ลงถูกอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้หวัดดี โอ้ยเหี้ยหิวข้าว